สวัสดีค่ะ SC.โอ นะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Mazda อุบล PIJITPHET ของเรานะคะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกคนนะคะ มาพบกับรถ Mazda ซึ่งเพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ ก็คือไม่ใช่คันไหนเลยก็จะเป็นตัว Mazda New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ล้างขึ้นมาจอดโชว์ลูกค้าอยู่บนโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะโอก็จะพามาดูตัวเริ่มต้นของเราเลยนะคะชดา นี่เลยค่ะ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ Base ของเรานะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการออกแบบของเขานะคะ การออกแบบของเขานะคะจะอยู่ภายใต้คอนเซปต์ Kodo Design นะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากนะคะ จะใช้กล้ามเนื้อของเสือชีต้านะคะ มาใส่ไว้ในรถคันนี้เลยนะคะ เส้นสายต่างๆ ก็คือจะเป็นมัดกล้ามเนื้อของเสือชีต้าเลย อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของการออกแบบรถยนต์คันนี้ค่ะ ความสวยงามภายนอกของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับความแรงนะคะของเครื่องยนต์ Skyactiv G นะคะ สองจุดศูนย์ ซี ซี ค่ะ แรงม้าให้มาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดนะคะให้มาที่ สองร้อยสี่ นิวตันเมตรค่ะ ความแรงนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับความประหยัดค่ะ รถคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ นะคะ กิโลลิตร ก็คือได้เครื่องยนต์ สองพัน แล้วก็ได้ความประหยัดขนาดนี้เนี่ยค่ะ คือคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งแรงทั้งประหยัด เดี๋ยวเรามาดูความปลอดภัยกันค่ะ รถคันนี้นะคะ เราจะใส่ความปลอดภัยพื้นฐานให้นะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย มีทั้งระบบ ดี เอส ซี นะคะ จะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบ เอช แอล เอ นะคะ จะเป็นระบบช่วยออกตัวขณะรถอยู่บนทางลาดชันค่ะ ระบบ อี เอส เอส นะคะ สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินให้อัตโนมัติค่ะ ถ้าเราเหยียบเบรกกระทันหันนะคะ แล้วก็ยังมี เอ บี เอส สี่ล้อพร้อม อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรกนะคะ แล้วยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ มีระบบ ที ซี เอส นะคะ จะเป็นระบบช่วยป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็จะมี จี วี ซี นะคะ จะเป็นระบบช่วยควบคุมสมรรถนะในการขับขี่ให้แม่นยำและสมดุลค่ะ อันนี้ระบบความปลอดภัยพื้นฐานของเราที่ใส่มาให้นะคะ ต่อไปนะคะ เจ้า New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ Base ของเรานะคะ ยังมีความคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ซึ่งทุกคนก็สามารถจับต้องได้ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ warranty นะคะ เพิ่มจาก สาม ปีเป็น ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีฟรีนะคะ ค่าแรงในการเช็คระยะนะคะ เพิ่มให้เป็น ห้า ปีค่ะ รถคันนี้นะคะ นอกจากสวยงามแล้วแรงประหยัดน้ำมันแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะคะ ยังได้รับรางวัลนะคะ Top ทรี in the World นะคะ แล้วก็ยังมีรางวัล Red Dot นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลการออกแบบภายในยอดเยี่ยมของเยอรมันด้วยค่ะ มาพร้อมกับความคุ้มค่าจริงๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของรถ ที่มีความคุ้มค่าขนาดนี้นะคะ สวยงามคุ้มค่าปลอดภัยนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันค่ะ สามารถติดต่อโอมาได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม หก เก้า สอง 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 นะคะ หรือลูกค้าจะ add ไลน์มานะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ โอ เอ เอ โอ เก้า สอง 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 นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อโอมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ โอก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงนะคะ รบกวนทุกๆคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ